มาพี่น้องบัดที่นี้เสร็จแล้วพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าเสร็จแล้ว ตาลที่ว่ามักเนาะค่ะ กินเองเฮ็ดบ้านๆทำง่ายๆค่ะเราก็จะตัดใบตองไว้เตรียมใบตอง ไว้เตรียมกระเตียวไว้ ไปทันแอนเนาะค่ะ เนาะค่ะ สวยมากค่ะสวยฟูสวยเหลืองอลามน่ากินมากๆเลยนะคะ แล้วแต่เฮามักนี่แหละค่ะ แค่นี้ก็เสร็จค่ะสิ้น เสร็จสิ้นแล้วก็ทำห่อง่ายๆค่ะนี่ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่รับชมนะคะ บ๊ายบายคลิปที่แล้วกะ เฮาว่าท่านใดห่อเนาะค่ะก็คือเฮาเฮ็ดอัน คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้องคลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่รับชมนะคะ บ๊ายบายพี่น้องก็ห่อทำการห่อนะคะ ทำการห่อค่ะ ห่อง่ายๆเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดบ้านๆเฮ็ดขายเนาะพี่น้องเฮาเฮ็ดกินเฮ็ดจังไดก็ได้พี่น้อง ขนมตาลจ้า ขนมตาลแม่บุญเพียรนะคะ แอนเนาะค่ะ เนาะค่ะ สวยมากค่ะสวยฟูสวยเหลืองอลามน่ากินมากๆเลยนะคะ พี่น้องก็ห่อทำการห่อนะคะ ทำการห่อค่ะ ห่อง่ายๆเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดบ้านๆเฮ็ดมักใส่แป้งมักใส่ผงฟูก็จะได้แบบนี้ก็จะฟูสวยมากเฮาก็เอามาห่อ จะนำมาห่อมาดูกันพี่น้อง มะพร้าวใส่เกลือนิดๆเอาไว้ห้อยหน้า ห้อยหน้าใบห้อยหน้า ห่อขนมตาลขนม สวัสดีค่ะคลิปนี้กับคลิปเฮ็ด ขนมเฮ็ดขนมตาลขนมตาลมาเฮ็ดจอยแน่มาเด้อ มาพี่น้องบัดที่นี้เสร็จแล้วพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าเสร็จแล้ว ตาลที่ว่ามักเนาะค่ะ ไอ้ตะปูตะปูตะปูตายายปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮ็ดเนาะ คลิปที่แล้วกะ เฮาว่าท่านใดห่อเนาะค่ะก็คือเฮาเฮ็ดอันกินเองเฮ็ดบ้านๆทำง่ายๆค่ะเฮาก็จะตัดใบตองไว้เตรียมใบตอง ไว้เตรียมกระเตียวไว้ ไปทันเฮ็ดบ่น้อพี่น้อง เฮ็ดกินเองก็จะใส่มะพร้าวเยอะๆนี่แหละค่ะทำขนมตาลค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ผงตาลตาลก็จะฟูดีดีใส่ผงฟูเนาะค่ะ ฟูดีมากเลย คลิปที่แล้วกะ เฮาว่าทันได้ห่อเนาะค่ะ ก็คือเฮาเฮ็ดอันเฮาใส่เกลือนิดๆเอาไว้โรยหน้า โรยหน้าใบโรยหน้า ห่อขนมตาลขนม คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลาย ๆ ที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย คลิปที่แล้วกะ เฮาว่าทันได้ห่อเนาะค่ะก็คือเฮาเฮ็ดอัน ผงตาลตาลก็จะฟูดีดีใส่ผงฟูเนาะค่ะ ฟูดีมากเลย เคยขายเนาะพี่น้องเฮาเฮ็ดกินเฮ็ดจั่งใดก็ได้พี่น้อง ขนมตาลจ้า ขนมตาลแม่บุญเพียรนะคะ ที่แล้วก็เฮ็ดขูดขูดเนาะค่ะขูดเอาแต่เนื้อเสร็จแล้วก็ไปห่อ ไปห้อยเนาะค่ะใส่ผ้าขาวม้าไปห้อย เอาน้ำเฮาก็ได้น้ำมาแล้วเฮาก็จะคลิปที่แล้วก็ เฮาว่าทันได้ห่อเนาะค่ะก็คือเฮาเฮ็ดอันเหน็บนี่เขาเอิ้นว่ากระเตียวเนาะค่ะพี่น้องกระเตียวเหน็บ เฮาบ่มีไม้จิ้มฟันเฮาก็จะเอาไม้จิ้มลูกชิ้นนี่แหละค่ะ ไม้จิ้มลูกชิ้น สวัสดีค่ะ ที่แล้วก็เฮ็ดขูดขูดเนาะค่ะขูดเอาแต่เนื้อเสร็จแล้วก็ไปห่อ ไปห้อยเนาะค่ะใส่ผ้าขาวม้าไปห้อย เอาน้ำเฮาก็ได้น้ำมาแล้วเฮาก็จะขายเนาะพี่น้องเฮาเฮ็ดกินเฮ็ดจั่งใดก็ได้พี่น้อง ขนมตาลจ้า ขนมตาลแม่บุญเพียรนะคะ พี่น้องก็ห่อทำการห่อนะคะ ทำการห่อค่ะ ห่อง่ายๆเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดบ้านๆเฮ็ดแน่นๆเนาะค่ะ เนาะค่ะ สวยมากค่ะ สวยฟู สวยเหลืองอร่ามน่ากินมากๆเลยนะคะ มาพี่น้องบัดที่นี้เสร็จแล้วพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าเสร็จแล้ว ตาลที่ว่ามักเนาะค่ะ พี่น้องก็ห่อทำการห่อนะคะ ทำการห่อค่ะ ห่อง่ายๆเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดบ้านๆเฮ็ดคลิปที่แล้วกะ เฮาว่าทันได้ห่อเนาะค่ะก็คือเฮาเฮ็ดอัน มาทำหมักคือหมักให้เบิ่งนี่แหละค่ะเฮ็ดแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆค่ะแต่เฮ็ดห่อใหญ่ก็ได้เฮ็ดห่อน้อยก็ได้แล้วแต่เฮาเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ จิ้มเลยค่ะจิ้มเลยได้เหมือนกัน เฮาบ่ได้เฮ็ดหมักใส่แป้งหมักใส่ผงฟูก็จะได้แบบนี้ก็จะฟูสวยมากเฮาก็เอามาห่อ จะนำมาห่อมาดูกันพี่น้อง มา คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลาย ๆ ที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย นี่แหละค่ะ ทำง่ายๆทำกินเองเนาะค่ะ ทำต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะตาลจะทำแบบนี้นะคะพี่น้อง เฮ็ดห่อใหญ่เติบเพราะว่าเฮ็ดกินเองเนาะค่ะเฮ็ดกินเองนี่ค่ะ มาทำหมักคือหมักให้เบิ่งนี่แหละค่ะเฮ็ดแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆค่ะแต่เฮ็ดห่อใหญ่ก็ได้เฮ็ดห่อน้อยก็ได้แล้วแต่เฮาเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ทำง่ายๆทำกินเองเนาะค่ะทำต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะ นี่แหละค่ะ ทำง่ายๆทำกินเองเนาะค่ะทำต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะตาลจะทำแบบนี้นะคะพี่น้อง เฮ็ดห่อใหญ่เติบเพราะว่าเฮ็ดกินเองเนาะค่ะเฮ็ดกินเองนี่ค่ะ แล้วแต่เฮามักนี่แหละค่ะ แค่นี้ก็เสร็จค่ะสิ้น เสร็จสิ้นแล้วก็ทำห่อง่ายๆค่ะนี่ ไป ใส่กากมะพร้าวลงไปค่ะพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ นี่แหละค่ะทำขนมตาล เสร็จแล้วค่ะซ้ำนี่แหละค่ะใส่เกลือนิดๆเอาไว้โรยหน้า โรยหน้าใบโรยหน้า ห่อขนมตาลขนมพร้าวใส่เกลือนิดๆเอาไว้โรยหน้า โรยหน้าใบโรยหน้า ห่อขนมตาลขนมขายเนาะพี่น้องเฮาเฮ็ดกินเฮ็ดจังไดก็ได้พี่น้อง ขนมตาลจ้า ขนมตาลแม่บุญเพียรนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะภูมิปัญญาชาวบ้านพ่อแม่พาเฮ็ดพาทำมา ตั้งแต่สมัย นี่ล่ะค่ะ ทำง่ายๆทำกินเองเนาะค่ะ ทำต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะ มาทำหมักคือหมักให้เบิ่งนี่แหละค่ะเฮ็ดแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆค่ะแต่เฮ็ดห่อใหญ่ก็ได้เฮ็ดห่อน้อยก็ได้แล้วแต่เฮาเนาะค่ะเนาะแน่นแอนเนาะค่ะ เนาะค่ะ สวยมากค่ะสวยฟูสวยเหลืองอร่ามน่ากินมากๆเลยนะคะ ตาลจะทำแบบนี้นะคะพี่น้อง เฮ็ดห่อใหญ่เติบเพราะว่าเฮ็ดกินเองเนาะค่ะเฮ็ดกินเองนี่ค่ะ นี่แหละค่ะ ทำง่ายๆทำกินเองเนาะค่ะ ทำต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะไป ใส่กากมะพร้าวลงไปค่ะพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ค่ะเห็นบ่ นี่แหละค่ะทำขนมตาล เสร็จแล้วค่ะซ้ำนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านเลยค่ะภูมิปัญญาชาวบ้านพ่อแม่พาเฮ็ดพาทำมา ตั้งแต่สมัย เสร็จแล้วเฮากะ โห้ยค่ะโห้ยโห้ยลงเหน็บนี่เขาเอิ้นว่ากระเตียวนะคะพี่น้องกระเตียวเหน็บ เฮาบ่มีไม้จิ้มฟันเฮาก็จะเอาไม้จิ้มลูกชิ้นนี่แหละค่ะ ไม้จิ้มลูกชิ้นที่แล้วก็เฮ็ดขูดขูดเนาะค่ะขูดเอาแต่เนื้อเสร็จแล้วก็ไปห่อ ไปห้อยเนาะค่ะใส่ผ้าขาวม้าไปห้อยเอาน้ำ เฮาก็ได้น้ำมาแล้วเฮาก็จะ ภูมิปัญญาชาวบ้านเลยค่ะภูมิปัญญาชาวบ้านพ่อแม่พาเฮ็ดพาทำมา ตั้งแต่สมัย สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็คลิปเฮ็ด ข้าวหนมเฮ็ดขนมตาลขนมตาลมาเฮ็ดจอยแหน่มาเด้อพร้าวใส่เกลือนิดๆเอาไว้ห้อยหน้า ห้อยหน้าใบห้อยหน้า ห่อขนมตาลขนมขายเนาะพี่น้องเฮาเฮ็ดกินเฮ็ดจังไดก็ได้พี่น้อง ขนมตาลจ้า ขนมตาลแม่บุญเพียรนะคะ มักใส่แป้งมักใส่ผงฟูก็จะได้แบบนี้ก็จะฟูสวยมากเขาก็เอามาห่อ จะนำมาห่อมาดูกันพี่น้อง มาตาล